เพราะท่านเราเนี่ยเสียยกขึ้น
ตอนนี้เขามาแย่ไข่มดแดงนะครับ
ไม่นะ
อ๋อ
หมวกเมือกก็ว่าเอามา
เอออู้ไข่ไหมพูดอ่ะ
โอ้ย โอ้โห
ไข่ไหมคืออะไรครับ
เอาถือไว้นะสวัสดีดีสวัสดีดี
ยัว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 โอ้
โอ้ ได้ ใหญ่เยอะพอแล้วหมดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้
ใครเนี่ย
โลละเท่าไหร่
ก็บ่ขาย
โลละพัน
ว้ายโอ้ โหอีลังนั้นโตหนึ่งจะเข้าไหมวะ สามนี่ไม้ไม้เราได้เอาได้ ใหม่มันไงขวด
เจอแป้งมันครับมันแล่นออกเอง พูดนะ ไข่ไหม
ไม่หน่อยนี่มันบ่พอดอก
ว้าไข่ไหม
เอาเลยเอาแป้งเลยเอาแป้งเลย
แป้งโรยเนาะ พูดนะ มันอยู่สูง
นี่นี่นี่ แป๊บนึงนะฟาดเอาโคกนี่นี่ได้บักหลายต้นที่เรายังไงวะเนี่ย ปัญหาเปลี่ยนกับคู่วะ เอาเปลี่ยนออกไปนี่เขาแล้วเขาแล้ว บังบังบังโอ้ยคูแล้ว
นี่นี่นี่
พี่เก๋มันจับดีๆนะพี่เก๋มันอยู่ปลายไม้
เอา
เอาไว้นั่น
มันออกทาง
ออกทางไหน
เอาเขาแล้ว ยัวยัวยัวอ้าวยัวยัวยัว ยัวยัวยัวอ้าวยัวยัวยัวเดี๋ยวพ่อยัวยัวยัวอ้าวยัวยัวยัว ยัวยัวยัวอ้าวยัว ยัวยัวยัว
เอาดีละ พอแล้ว
โอเคมา
ตรงนี้มันสีแลนเขามาคือเก่าไง
ไปดูรังไว้ดิรังไหน
คันข้างบนน่ะมันสีแลนออก
นี่นี่ข้างนึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างเทิงกับบักหลายคุณน่ะ
เออเออเออ
พุ่มทั้งเทิงอุ้ม
เดี๋ยวก็เห็น เราต้องหาหมองแง่หมองตัว ไหนฟัง
มันกัดว่ะ ของสูงของสูง
รังเตี้ยสองรังรังใหญ่ใช่คนงานเราไปกินแล้ว
โอ้
เขาบอกว่าตัวกำลังเลย
โอ้ยเอาใส่ในหันซัวมันสิไอ้ย่างขึ้นบ่คือจังจานเด้บ่คือจังถาด
หนึ่งสองอู้นี่ห้างใหญ่นี่นี่นี่ห้าง
ยัวยัวยัว เออคือคือคือโอ้แก้คัดได้มันวะ แก้แก้คัดได้อยืนวะ
มันหน่อยคนก็พ่ออยู่คัดได้ แจกคัดได้อยู่ พ่อได้แจกคัดอยู่ได้นี่เด้อ
เออเอา
พอได้หากินน้ำไม่สาวเยอะเยอะโอ้ยลังนี้เยอะโอ้โห ลังเยอะโอ้โหแก้ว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 
เยอะเลยเหลือเยอะเลย
เยอะเลย
เอา เอาเบิร์ดหั่งไปเลย เอาเบิร์ดหั่งไปเลยเบิร์ดหั่งไปเลย
จะจะซั่วไปไกล
เบิร์ดหั่งไปเลย
ไปทำอะไรไปเอาเจ้าเจ้าซั่วเลยคอยซื้อ
สวยแห้งๆสวยแห้งๆ กูล่ะ ใครลนเหรอ
โอ้ย
โอ้
เกี่ยงตับ
ยไม่เจ้า
เกียงตับ
เกี่ยงตับ
เมดเกียงตับ
เกี่ยงตับทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออให้มันเฮียง่ายจังสี่กันดีแล้วเว้ยเอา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 ใจเย็นเด้อ ใจใจเย็นเด้อไปเริ่มบ่ไว้ใจแล้วเด้อ
เบิ่งจะเพิ่งจะเพิ่งข่อยเอาอันนี้มันเกี่ยวมันเป็นเกี่ยว
เออ ขอไม่เกี่ยว ดูหาทางไว้ นั่นละ ขอเกี่ยวหน่อย
แง่อีกแง่อีก
เยอะใหญ่
แง่อีกข้างต่อไปเออ
ว้ายทางนี้ก็ได้จวดแล้ว
จวดเลยเอา
เอาไปจวดแล้วทางนี้ ไป
เอาแง่เข้าไป
เอาแย่เข้าไปเฮ้ยเบา
ยัวยัวโอ้โห
เบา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 เอาพี่เจ้าแง่เข้ามา เร็วเร็วเออ เออนั่นละโอ้โห
โอ้เฮียเฮีย
โอ้ยเฮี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 ย
เหมือนแล้ว เฮียเฮีย
โอ้โห
เออเหมือนแล้วเหมือนแล้ว เฮ้ยบักฮ่าบ้ากาม
มันก็ดีอยู่มันก็ยังบอกเอาเกือบสุดใหม่เจ้าบ่เชิงใจ
เอาแง่แง่
เบิ่ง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 เดี๋ยวเราเจ้าเบิ่งให้เล่งข่อยเด้อข่อยเลี้ยวว่าเห็นนี่
เอาสวมจึ๊บเออโอ้โห
ตรงนี้ตรงกลางมีปะ โอ้โห
อู้ใครแม่
เดี๋ยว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 ต้องกลับมา
โอ้ใคร ค่อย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 
เออ
ยัวยัว
เบาพี่เก๋เบาไง
กูเก็บตามพื้นก็ได้
เอาเสือมา
เอาเสือมาปูไหม
ไปไหน จ๋าเดี๋ยวไปซื้อฝ้าให้คนงานหน้างานก่อนค่ะ ฝ้าค่ะ
โอ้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 
เป็นแค่ยัง
แห้งข้างๆกัน เอาข้างกันเลยบ่
ทางกันปัญหาคือมันชุดเสาแล้วไงยาย ได้อยู่
เอาเอามาเทก่อน
โอเคโอเค
มาเที่ยวกันมาเที่ยวกันไปไปเบิ่งก่อน
เล่นแม่ เพื่อนแม่
ใส่อยู่ใส่ปะเนี่ย
พูดเลย
อันนี้อันนี้เอาหัวก็เนี่ยไปปะ มันอยู่ฝ่ายแต่ว่าใหญ่ไปละมันสุดแขน
ทิมไว้มันแล่นออกเองเลยบ่แม่
อืม
ไหมยายนี่ไหม
สิละ
มันจะยื่นฝ่ายสาวไหม
คันมีแป้งมันใบจั่งใดมันก็บ่
ฝ่ายสาวยันมัน ก็ถึงไหม
กัดเราเดะ
บ่
เนี่ยว่ามันปัญหาได้หรอแต่ว่าปัญหา
ยุ่มดีคือหยังนี่
นุ่มดี
คือว่ามันสุดสาวแล้วมันสิ
นี่
ว่าได้กินเลยนะ เอาเลยปะ
โอ้ปวดอ่ะ
โอ๊ย
เยอะเลยปะ
มีแต่เม็ดใหญ่ๆ
ได้ปะ
มีแต่เม็ดใหญ่ๆมีแต่นวลใหญ่ๆ
เขาบ่ได้
<laughs> พุ่นนะครับ พี่น้องเบิ่งพุ่น
เขาบ่ได้เยอะ
อู้
เขาบ่ได้เลย
พี่พี่โอ้มาเอาห้าง
นี่
บอกว่า ไปบอกเจ้าแล้วว่าก็ต้อง ไปแข่งดอกว่าไปหามต้นม่วง
โอ้โหเพียบเลย
เนี่ย
รังมันเยอะ
บ้านมึงก็เยอะไอชิปแต่มึงอะหากินไม่เป็น
ได้ปะ กองลงไหม
ไอชิปว่า
โอ้ยคักอุ้มอุ้มเอ้ยคัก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 
ขนาดหาหายยังกินว่าเป็นอยู่ อุ้ยแม่ โอ้ยอาศัยมีแห้งกับน้ำใน
คักคักเลย
คัก
สาบนี่
แม่แม่แม่
คักคักคัก
แหละพี่น้องเอ้ย
มายืนทางนี้เหรอเดี๋ยวมันมันโดนลมมันปลิวมาหา
มา
พุ่นน่ะเอ้ย คักขนาด
ไม่ใช่ธรรมดา
ไปก่อนไปก่อน
เออ
โอ้โห
แน่นอนเหรอเบิ่งแต่ท่าทางไง
คุณวรรณภา
คุณวรรณภา
ซีโอได้ดิซีโอได้ดิ ซีโอแย่ไข่มดแดง ไหน
โอ้ กัดขากัดแข้งเว้ย
มาช่วยอย่าให้เท่ากัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาหัวมา
เด้อเขาเพื่อนมันห่อนอยู่อย่างเพราะยังห่อนห่อนอยู่เขา
แบตเบิร์ดวะ แซ่บ
ใส่นะใช่ไหม
อุ้มมาแหละเด็ดสายใหญ่เลย
น้อง
ทางนี้ชินแล้ว
เห็นอยู่ อ๋อ เดี๋ยวมันเจอของร้อนๆอีก โอ้แม่เจ้า
สดไปอย่าบ่น
มีเผ็ดกว่านี้ก็มี
เพชรไตบ่เลียง
เอา มา เอาไหม
ทุกคนใส่สายยาเพชรไตบ่เลียง
ครับ น้ำมันแบบนี้เลย คักมือเลย
แล้วความเย็นมันจะมาสู่เขาได้ไหน
โอ้ คัก อืม
เอาหลายคนปะนี่
เผ็ดสุดเนี่ยไข่มดแดงกับเผ็ดได้ไหม
เผ็ดสดหมดแล้วเผ็ดกว่าพริกก็คืออุ้มวะเนี่ย
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
บากเดียวอยู่สมิติเวช กรุงเทพระยอง
พักเดียวพักเดียว
ที่รู้อ่ะ
หนึ่งหกหกเก้ามารับ พักเดียวหนึ่งหกเก้ามารับ ที่นี่เมาไว้แล้วโรงพยาบาล
นัวบ่
ที่ชื่อของอยู่
ต้มปลานัวบ่อม
ฮะ
ต้มปลานัวบ่
ว่าอยู่
ได้ปลาแดกมึงเชื่อไว้
งับเลยจีโอ้ยงับรายการนี้อยู่ป่ะ
โอ้อากาศดีแล้วอะ เบียร์ไม่ยังสามลังเลยนะเขา
ไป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 เลย
หอนนะครับ ย่ำหนีครับ
อย่างนี้หมดก้นเถอะ
ว้ายเผ็ด
แหนนแซ่บบ่
อันละ
เป็นไงพี่
เป็นไงอ่ะ
เป็ด
ไม่ไหวแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจอกันนานแล้วนะ
ห้าหล่น
คักคักคักพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
เดี๋ยวหรอกแต่พี่คิดถึงตลอดแหละ พี่พี่กลัวเข้ามาดีแล้ว เดี๋ยวแอนจะเอ้าสวนกูหายไปหมดแล้ว เข้าสวนไหนสวนนั้นที่หายหมด กินเมื่อกี้ของคนอ่ะ เหนือ ใหญ่ พอกินบ่เป็น อันอันซุปแล้วคักอยู่ อยู่ตรงนี้ดิก็สุดยอด
แล้วบางคนก็ว่ามันกินแห้ง
แม่นบ่